ขอให้ท่านแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมบุญเลื่อน สิมะลี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนาแกพิทยาคมนะครับได้รับเลือกให้เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาแกเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2552 ครับ หลังจากที่ผมได้รับเลือกให้เป็นแล้วผมก็ ทำหน้าที่ประธานสภาวัฒนธรรมให้ดีที่สุดนะครับในด้านการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมโดยเฉพาะฮีต12 คลอง 14 และก็ขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่ผม ยึดถือเป็นอย่างยิ่งก็คือทำโครงการอนุรักษ์ ทำโครงการส่งเสริมศาสนาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อต้านยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกปี 3 ปีที่ผ่านมานะครับจากผลงานที่ร่วมกับชุมชนร่วมกับวัดโรงเรียนต่างๆได้นำเข้ามาที่วัดแห่งนี้นะครับตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วยจากนั้นผมก็ได้นำผลงานที่ได้ทำมาตลอด 3 ปีนี้ในด้านส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมร่วมกับชุมชนร่วมกับวัดและโรงเรียนนี้เป็นผลงานที่ดีเด่นนะครับส่งเข้าประกวดในปี 2554 ในด้านผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงวัฒนธรรม ดีเด่นในด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ ผลการประกวดนะครับเป็นองค์กรสภาวัฒนธรรมที่ชนะเลิศนะครับได้รับโล่รางวัลนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นองค์กรและก็ประเภทบุคคลอีกนะครับผู้ทำคุณประโยชน์กับกระทรวงวัฒนธรรมกับผมก็นำเสนอชื่อตัวเองเข้าไปนะครับเพื่อประกวดในระดับเขตอีกนะฮะก็ได้รับโล่เช่นเดียวกันนะครับผู้ส่งเสริมศาสนาและศิลปวัฒนธรรมดีเด่นนะครับเป็นโล่รับจากท่านกุศมลคุณ สุกุมลคุณปลื้ม นะครับซึ่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2554 ที่ผ่านมาครับนี่ก็คือความภาคภูมิใจที่ได้ทุ่มทั้งกายและใจมาทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ผลงานที่เกิดขึ้นนี้ก็อาศัยจากทุกท่านนะครับที่เป็นเครือข่ายทั้งบ้านโรงเรียนชุมชนและที่ผู้ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณก็คืออบจ.จังหวัดนครพนมและก็เทศบาลตำบลนาแกนะครับ นี่ก็เป็น กิจกรรมที่ทำมาทุกปีนะครับปีนี้ก็ได้ทำเพิ่งเสร็จสิ้นไปนะครับโครงการนี้เป็นที่ยกย่องของชาวบ้านชาวเมืองเป็นการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี สนองพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในข้อที่ว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติครับ
ขอบคุณครับ